ขนมกล้วยสูตรคุณยาย หอมหวานมันอร่อย เคี้ยวหนึบหนับไม่แข็ง แป้งนุ่มมาก วิธีทำก็ง่าย มาเริ่มทำกันเลยค่ะ คุณยายจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอม 10 ผลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 6 ช้อนกลาง หรือช้อนที่เรากินข้าวนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ตำจนกล้วยละเอียดดีแล้วเติมกะทิลงไป 300 ml วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ คุณยายจะค่อยๆเติมกะทิไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครชอบกินกล้วยหอมก็ใช้เป็นกล้วยหอมได้เช่นกันนะคะ ถ้าใช้เป็นกล้วยหอมใช้ประมาณ 5 ผลค่ะ เติมแป้งข้าวเจ้าลงไป 10 ช้อนค่ะ อันนี้คือจะเหมาะกับคนที่ไม่มีตราชั่งนะคะ แป้งมันสำปะหลังอีก 10 ช้อนค่ะ สูตรคุณยายเราพยายามเน้นแบบทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมแป้งให้เข้ากันเลยค่ะ คุณยายบอกว่าถ้าแป้งหนืดๆแบบนี้ขนมออกมาจะแข็งนะคะ เราก็จะทยอยเติมกะทิไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ขนมกล้วยที่ออกมานิ่มนะคะ เติมเนื้อมะพร้าวขูดลงไป 10 ช้อนค่ะ คุณยายบอกว่าจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกหรือว่าเป็นมะพร้าวแก่ แล้วก็มะพร้าวอ่อนก็ได้เช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับที่เรามีเลยค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวขูดลงไปด้วยจะทำให้เนื้อขนมกล้วยของเรามันอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมนำขนมลงไปนึ่งได้เลยค่ะ วันนี้เราจะนึ่งในถ้วยตะไลนะคะ หยอดขนมกล้วยให้เต็มถ้วยเลยค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูด จากนั้นนึ่งให้สุกประมาณ 20 นาทีนะคะ พอขนมสุกแล้วก็จะหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย อันนี้เราจะใส่เนื้อกล้วยลงไปข้างบนด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงามน่ากิน และที่สำคัญคือกล้วยหนึบมากเลยค่ะ พอขนมสุกแล้วเราก็ตักออกจากพิมพ์ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ที่บ้านใครมีกล้วยสุกงอมทานไม่ทัน มาทำขนมกล้วยกินกันนะคะ สูตรนี้อร่อยมากคุณยาย confirm